Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ Risa จะพาทุกคนมารู้จักกับ นี่เลยค่ะ ว่านงาช้างนั่นเองนะคะสำหรับว่านงาช้าง นอกจากเราจะใช้ปลูกเป็นไม้ประดับแล้ว ยังมีประโยชน์เกี่ยวกับการนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรได้อีกด้วยนะคะสำหรับว่านงาช้างที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี้นะคะ ก็เป็นว่านงาช้างก้านเขียวนะคะ ทุกคนจะมีลักษณะก้านใบเป็นสีเขียวนะคะ มองดีๆจะคล้ายๆกับฝักมะรุมเนาะ ใบจะยาวๆเรียวๆและมีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ทุกคน ก็จะมีว่านงาช้างก้านลายกับว่านงาช้างด่างเนาะ ว่านงาช้างก้านลายก็จะมีลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ เพียงแค่จะมีลายเนาะ ลายที่ก้านใบที่เรียวๆกลมๆแหลมๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเขาจะมีความลายเยอะ ลายแบบเด่นเห็นได้ชัดนะคะ ทุกคน Risa ก็ไม่มีให้ดูเนาะ เพราะว่า Risa ก็มีแค่ต้นงาช้างก้านเขียวอย่างเดียวนะคะสำหรับสรรพคุณทางยาก็ตัวเดียวกันเลยนะคะ จะแตกต่างกันเพียงลำต้นแล้วก็ลวดลายเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของว่านงาช้างกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เราจะใช้เหง้าหรือก้านใบนะคะ มัดสับเป็นท่อนๆ แล้วก็ทุบๆ แล้วก็นำไปต้มน้ำนะคะ จากนั้นนำมาดื่มทุกวันเช้าเย็นนะคะ ใช้เป็นยาสมุนไพร รักษาริดสีดวง บำรุงโลหิต ช่วยในการอยู่ไฟในสตรีหลังคลอด ขับพยาธิ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ รักษาฝ้ากระบนใบหน้า นอกจากเราจะนำมาต้มน้ำดื่ม เรายังสามารถนำมาใช้เป็นยาทาภายนอกได้อีกด้วยนะคะ โดยการนำน้ำยางมาใช้ทานะคะ รักษาสิวบนใบหน้า ใช้ทาลดรอยเหี่ยวย่นทำให้ใบหน้าเต่งตึง ช่วยสมานแผลรักษาแผลให้หายเร็วขึ้น และสามารถรักษาผดผื่นคันของผิวหนังได้อีกด้วยค่ะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงเราตัดก้านใบมาเสียบลงดินได้เลยค่ะ หรือจะใช้วิธีการแยกหน่อก็ได้นะคะ แยกเหง้าออกมาเนาะ แล้วก็มาปลูกลงดินสำหรับในกระถางนี้นะคะ ก็จะปลูกโดยการแยกหน่อค่ะ แยกหน่อแยกเหง้าออกมาเนาะ แล้วก็มาปลูกลงกระถางค่ะ เราสามารถดัดหรือถักเปียให้สวยงามแบบนี้ได้นะคะทุกคน เราสามารถถักก่อนนำมาลงดินได้เลย หรือเราจะปลูกลงดินแล้วเราก็มาถักแบบนี้ก็ได้นะคะ ว่านงาช้างเป็นไม้มงคลที่นิยมมาปลูกเพื่อประดับบ้าน จะนำมาปลูกลงกระถางหรือจะปลูกเป็นรั้วบ้านก็ได้นะคะ ปลูกติดบ้านไว้มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ Risa ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้ Risa ได้ทำคลิปต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ